หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อครูบาอาจารย์ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
เขาประยูร แม่เทียมจันทร์ พระศูนย์
ผู้ใดครับ
หลานชายคนนี้
หลานชายบ่นี่ โอ้ นี่นะครับ หลานชายนะครับ เด้อนะครับ วันนี้คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มารับบิณฑบาตนะครับ <laughs> นี่นะครับ ผู้ให้ข้อมูลนะครับ พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ <laughs> พ่อยูน แม่เทียมจันทร์นะครับ พระศูนย์นะครับ เด้อนะครับ คุณพ่อ สจ. ทองอินทร์ หน่อแก้วนะครับ นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นู่นนะครับ สายยาวไปนู่นนะครับ นี่เพิ่งจะมาถึงนะครับ เด้อบ้านเค็งใหญ่นะครับ สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยอาราธนานะครับ ไปนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้รับให้ขอความเมตตานะครับ ให้คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาอนุเคราะห์นะครับ นี่นะครับ นวกะภิกษุนะครับ นำโดยพระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาด้วยกันสองรถหกล้อนะครับ เด้อนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ ถ่ายภาพไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ตรงหน้าอุโบสถการเปรียญ และก็ที่หน้าหอแก้วนะครับ ออกมาแทบจะจำหน้าไม่ได้เลยนะครับ แต่ละท่าน แต่ละท่าน แต่ละรูปนะครับ เด่นที่สุดก็คือพระดาบหนังนี่นะครับ นี่ หลวงปู่ดาบหนังนี่นะครับ เด่นที่สุดนะครับ เพราะว่านั่งอยู่ด้านหน้านะครับ <laughs> หันหน้ามาทางกล้องหน่อยเด้อนี่เด้อ หนึ่ง สอง สาม ผู้อยู่ใกล้ย่อมได้เปรียบนะครับ ได้ใส่บาตรก่อนนะครับ ได้บุญก่อนเพื่อนนะครับนี่ นะครับ ญาติโยมมีแต่คนหน้าตาแจ่มใสทั้งนั้นนะครับ นี่สงสัยรอตั้งแต่ตี 3 นู่นนะครับเนี่ย แม่นอยู่แล้วนี่ <laughs> สาธุอนุโมทนาเด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ นู่นนะครับ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำพาคณะสงฆ์นะครับ พระกรรมฐานจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาบิณฑบาตนะครับ เด้อ ติดตามด้วยพระอสรอัตนะครับ แล้วก็พระอาจารย์มหาหิงนะครับ โอ้ นะครับ มาสามคันรถด้วยกันนะครับ คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ผมละว่าแม่นปู่สิบ่มาเขา ลุ้นอยู่ว่าซั่น <laughs> นะครับ วันนี้นะครับ พระ สจ. ทองอินทร์ หน่อแก้วนะครับ พ่อยูน โอ้ย ลืมแล้วนะครับ พระอาจารย์สมุทัยให้ข้อมูลอยู่นะครับ ข้อมูลสดนะครับ ถามกันต่อ พ่อยูน พลศูนย์ แล้วก็แม่ แม่รจนานี่ เป็นลูกสาวนี่นะครับเนาะ ลูกสาวพ่อยูนนะครับ เด้อนะครับ เป็นบุญพิเศษนะครับ นิมนต์คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อทุกรูปเลยนะครับ มานะครับ นะครับ นานๆ จะเห็นนะครับ หลวงปู่นะครับ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคออกมาสักครั้งนะครับเนี่ย นะครับ ทั้งรองเจ้าอาวาส ทั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ แล้วแต่สิเฮ็ดเด้อ เฮ็ดไปเฮ็ดมันโลด นี่นะครับ ทีมงานด้วยกันมาด้วยกันนะครับ <laughs> ทีมงานก็คัดคนหล่อที่สุดนะครับ มานะครับ รูปหล่อที่สุดนะครับ <laughs> อันละ อาจารย์มีอันโทรศัพท์อยู่หน้ารถน่ะ มันมีสัญญาณเน็ตเด้อ ไปเอาไป เครื่องวีโว่ไป เครื่องเก่านั่นละเด้อ มันปล่อยสัญญาณไทยได้เด้อ นะครับ มาสั่งการกันตรงนี้เลยนะครับเนี่ย นี่ยังไม่เอาจริงเด้อนะครับ เพิ่งจะเตรียมความพร้อมนะครับ รอความพร้อมก่อนแล้วค่อยจะเอาจริงนะครับ ตอนนี้ซ้อมถ่ายไว้ก่อนนะครับ พระอาจารย์สนั่นนะครับเนี่ย โอ้ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ คงจะถึงประมาณ 100 นะครับ นับตอนทำวัตรสวดมนต์นี่ 140 กว่าชีวิตด้วยกันนะครับ เฉพาะพระนะครับ แต่ว่ามีกิจนิมนต์นะครับ วัดบ่อชะเนงนะครับ ที่ได้ไปนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ถึงจำนวนนั้นนะครับ นี่กะด้วยสายตานะครับ เด้อ ผ้าสีออกจางๆ นี่เป็นนวกะภิกษุนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนอะ แม่ชีแม่ขาวก็มาด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสดเด้อนะครับ ถามเอาตรงนี้เลยนะครับ พ่อยูน พระละศูนย์นะครับ แม่รจนานะครับ อาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ <laughs> ถามอีกได้อบัด พระอาจารย์สมุทัยครับ อันเมียพ่อยูนชื่อว่าจั่งใดครับ
เทียมจันทร์
แม่
แม่เทียมจันทร์
แม่เทียมจันทร์นะครับ นี่ข้อมูล <laughs> ถ้าโทษก็โทษความจำของกับผมอาตมาภาพเองนะครับ <laughs> ต้องถามอีกนะครับ <laughs> พ่อยูน แม่เพียงจันทร์ พละศูนย์ โยมรจนานะครับ พละศูนย์ด้วยกันบ่ครับ นะครับ โยมมารดาของพระ ลืมชื่ออยู่ได้บาดนี้ ธนศักดิ์บ่ ของพระธนศักดิ์นวกะภิกษุนะครับ พ่อ สจ. ทองอินทร์ หน่อแก้วนะครับ เด้อ โยมมารดาของนวกะภิกษุธนศักดิ์นะครับ นี่ก็มาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แม่ขาวแม่ชีนะครับเนี่ย นึกว่าจะมาเฉพาะพระนะครับ ไม่ใช่เด้อนะครับ แม่ชีก็มานะครับ <laughs> เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ ข้อมูลมันสับสนนะครับ สับไปสับมานะครับ